คุณผู้ชมคะชวนพี่น้องมองบ้านเมืองค่ะในช่วงสภาวะการแบบนี้สถานการณ์โควิด -19 ที่มีความรุนแรงมากขึ้นนะคะและผู้การดูแลผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางค่ะทั้งผู้สูงอายุทั้งเด็กเล็กทั้งผู้ที่ป่วยที่มีภาวะเสี่ยงสูงๆเหล่านี้นะคะกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะหาคำตอบและพยายามที่จะเรียกร้องให้เกิดการดูแลมากยิ่งขึ้นนับวันยิ่งมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นและกระทรวงหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญเข้ามาดูแลกลุ่มเปราะบางเหล่านี้นั่นคือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วันนี้เรามีโอกาสค่ะที่จะได้พูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะท่านจุติไกรฤกษ์นั่นอยู่กับเราในรายการค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ขออนุญาตนะคะ
ครับ
เรียกว่าเป็นโอกาสดีเลยทีเดียวนะคะที่รายการนี้ค่ะทีมงานได้มาสัมภาษณ์ถึงที่บ้านของท่านเลย
ครับ ครับ
นะคะที่พิษณุโลกแห่งนี้ท่านคะณขณะนี้สถานการณ์โควิด
ครับ
-19 ค่ะ รุนแรงมากขึ้นเราต้องยอมรับตรงนั้นเลยนะคะยอดผู้ติดเชื้อรายวันเองยอดสูงขึ้นขึ้นเรื่อยๆเลยแบบนี้และอีกมุมหนึ่งการดูแลโดยปกติเป็นภารกิจเลยของกระทรวงนั่นคือการดูแลผู้กลุ่มเปราะบาง
ครับ ครับ
ทั้งผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้ที่เข้าถึง
ครับ
การหลักประกันสุขภาพที่ค่อนข้างจะลำบากตรงนี้
ครับ
เราดูแลได้ยังไงคะในสถานการณ์ที่วิกฤตตรงนี้ค่ะ
ผมอยากจะให้ชัดเจนกันนะครับ สถานการณ์ที่วิกฤตเนี่ยอาจจะแบ่งได้เป็น 3 ช่วง
ค่ะ
ช่วงแรกเลยเมื่อปีที่แล้วก็เป็นเชื้อสายไวรัสโควิดจากจีน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่ 2 ก็เป็นสายไวรัสพันธุ์จากอังกฤษ ปัจจุบันนี้คือจากอินเดียนะครับ
ค่ะ
และวิกฤตเนี่ยก็ต้องเรียนให้ทราบว่าไม่ใช่วิกฤตเฉพาะประเทศไทย มันระบาดไปทั่วโลกหมดนะครับ
อืม
วันนี้เนี่ยเชื้อสายพันธุ์อินเดียเนี่ยไประบาดแล้วอย่างน้อย 98 ประเทศ
ค่ะ
แล้ว 98 ประเทศนี้ก็พูดง่ายคือล็อกดาวน์บ้าง ไม่ล็อกดาวน์บ้าง แต่วิกฤตเหมือนกันหมด
อืม
นะครับ ปัญหาทั้งหมดก็คือการขาดแคลนวัคซีน ที่จะฉีดให้กับประชาชน ทั่วโลกนะครับ มาถึงในส่วนของกระทรวงพม.กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบหมายว่าไปดูแล กลุ่มพิเศษที่มีความเปราะบางเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
ผู้สูงอายุ คนที่มีโรคประจำตัว คนพิการติดเตียง แล้วมาวันนี้สิ่งที่มันเราก็ไม่คาดฝันก็คือครอบครัวติดโควิดกันเอง
ทั้งครอบครัว
นะครับทั้งครอบครัว
ค่ะ
ทีนี้นี่คือปัญหาแล้วว่าสิ่งที่กระทรวงพม.พยายามทำก็คือใครก็ตามที่อยู่ในระบบ มีความช่วยเหลือแล้วเราก็จะไม่ได้ไปดูซ้ำเราจะดูคนที่อยู่นอกระบบ แล้ว
ที่เข้าถึงสิทธิ์ยากๆ
ที่เข้าถึงสิทธิ์ยากๆนะครับเราก็จะไปดูในกลุ่มนั้นแล้ววันนี้ก็ความ ยุ่งยากความไม่แน่นอนความซับซ้อนของปัญหามีมากขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราได้ใช้อาสาสมัครพัฒนาสังคมทั่วประเทศนะครับใช้องค์กรภาคประชาชน NGO ใช้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมทำงานกันหมดชี้เป้าเฝ้าระวังแล้วก็เยียวยากลุ่มเหล่านี้ครับ
ชี้เป้าเฝ้าระวังและเยียวยา
ครับ
3ตรงนี้นะคะเป็น3
ครับ
wording หลักนะคะในการทำงาน
ครับ
ในการปฏิบัติการดำเนินการจริงๆตรงนี้ต้องทำยังไงบ้างคะทั้ง3ขั้นตอนตรงนี้ค่ะ
คือวันนี้ต้องให้เห็นนะครับว่าทั้งประเทศเนี่ยไม่มีใครทำงานคนเดียวได้
อืม
รัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าต้องทำงาน เหมือนเป็นหนึ่งกระทรวงแต่ 20 ฟังก์ชัน
ค่ะ ค่ะ
คือหน้าที่แยกกันไปใครรับผิดชอบอะไรแต่ไม่ใช่ว่าเรื่องป่วยก็เป็นเรื่องแพทย์อย่างเดียวนะ เรื่องผู้สูงอายุเป็นเรื่องของกระทรวงพม.นะ
ค่ะ
เรื่องเด็กของกระทรวงศึกษาบอกทุกคนต้องร่วมมือกันหมด
ค่ะ
เพื่อบูรณาการกันว่าจุดอ่อนอยู่ที่ไหนใครจะไปเสริมแม้กระทั่ง กลาโหม กองทัพก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับกองทัพยังต้องมีหน้าที่สร้างโรงพยาบาลสนาม รับคนไข้ส่งคนไข้ไปให้แพทย์กรองแพทย์กรองแล้วแพทย์ก็แยกเป็นกลุ่มคนไข้ที่ไม่หนักปานกลางหนัก
ค่ะ
ไม่หนักนี่ก็ส่งถ้าเกิดเป็นเด็ก เป็นคนสูงอายุส่งมาที่พม.คนไข้กลุ่มสีเขียว
ค่ะ
ถ้าเผื่อคนไข้กลุ่มสีแดงรีบคัดส่งโรงพยาบาล อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
งั้นก็พยายามทำให้ได้มากที่สุด
ค่ะวิธีการล่ะคะท่านในการที่จะเข้าถึงกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะเข้าถึงหลักประกันสุขภาพยากเนี่ยท่านทำยังไงคะ
วันนี้นี่ก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่อง
ค่ะมีวิธีการยังไงบ้าง
เบอร์โทรฉุกเฉิน
อืม
1669 กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ของกระทรวงพม. 1300 สำนักนายก
ค่ะ
1111 แค่นั้นไม่พอเรายังมีอาสาสมัครของเราในกรุงเทพวันนี้นะครับซึ่งเป็นแหล่งพื้นที่สีแดงและกระจายมากที่สุดเนี่ยเราจัดเจ้าหน้าที่ข้าราชการเลยนะครับลงไปประจำครบ50 เขต
อื
ทำงานร่วมกับอาสาสมัครงั้นพยายามว่าให้เวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยประชาชนมีเวลาคอยน้อยที่สุด
ม
สำคัญว่าเวลาคอยน้อยที่สุดเพราะว่าทรัพยากรทุกอย่างก็มีจำกัดแล้วเวลาถึงเวลามันวิกฤตเนี่ยมันระบาดพร้อมกันหมดทุกแห่ง
อืมนะคะและตอนนี้ความต้องการของคนสอดคล้องกับถ้าในมุมของโรคก็มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ผมจะอยากอธิบายให้ฟังงี้ครับ
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยยังขาดความเข้าใจนะครับเพราะว่าความสับสนอะไรเงี้ยสับสนในข่าว
ค่ะ
ข่าวปลอมบ้างข่าวไม่จริงบ้าง
ค่ะ
ข่าวบิดเบือนบ้างแล้วก็ความเห็นหลากหลายซึ่งคนธรรมดาอย่างท่านอย่างผมเนี่ยก็ยังงงเลยเอ๊ะแพทย์10คนพูด10อย่างไม่เหมือนกันแล้วเราก็ไม่มีความรู้ทางด้านการแพทย์แล้วสรุปแล้วจะเชื่อใครดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ประชาชนได้เข้าใจคือ1ไม่ว่าคุณจะฉีดยา1เข็มหรือ2เข็ม คุณมีสิทธิ์ติดเชื้อได้ เพราะว่าวัคซีนไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อ
ค่ะ
แต่วัคซีนจะช่วยให้คุณเนี่ย ถ้าอาการหนักไม่ตาย นะครับเปอร์เซ็นต์ที่เสียชีวิตน้อยที่สุดนั่นคือสิ่งที่การแพทย์พยายามทำทุกประเทศ ประเทศไทยต้องบอกว่ามีระบบการสาธารณสุขที่ดีที่สุด1ใน10ของโลก นะครับ
อืม
และวันนี้ก็ต้องบอกว่ารัฐบาลได้ทำอะไรไปมากในปีที่ผ่านมา ตั้งงบไป 45,000 ล้าน ปรับปรุงระบบโรงพยาบาลระบบห้องฉุกเฉิน ห้องความดันกดอากาศเพื่อสำหรับคนฉุกเฉินนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนแพทย์พยาบาลหมื่นกว่าอัตราแล้วก็จ้างอสม.อีกล้านคน มาดูแลตรงนี้ฉะนั้นเราไม่ได้ทำ
อืม
ธรรมดาทำพิเศษทุกเรื่องอันที่สองนอกจากนั้นแล้วก็มีระบบที่ประชาชนเอกชน ภาคองค์กรภาคประชาชนมาช่วยนะครับ เมื่อคนไข้เยอะๆก็ โรงพยาบาลไม่พอที่จะนอน
ค่ะ
ก็ต้องมาแยกเป็นคนไข้ ไม่หนักคนไข้กลางคนไข้หนัก โรงพยาบาลสนามตั้งขึ้นภายใน24ชั่วโมง48ชั่วโมงเพราะใช้กองทัพช่วยทำหมดทุกภาค นั่นก็ถือว่าเราทำได้ดีไม่แพ้ประเทศอื่นผมอยากจะบอกว่าทำได้ดีกว่าประเทศอื่นด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
และนี่คือคำที่แนะนำของผู้เชี่ยวชาญที่ศึกษาเรื่องนี้มาว่าควรจะมีเตรียมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องไปอ้างว่าบิลเกต
นะคะ ค่ะ
เตือนเรื่องนี้มาเนี่ยประมาณ5ปีที่แล้ว แล้วรัฐบาลชุดนี้ได้ทำครบทุกข้อนะครับแล้วก็ด้วยความร่วมมือของคณะแพทย์ นะครับแล้วก็ของประชาชน แล้วก็กองทัพ ครับ
อืได้เห็นถึงความร่วมมือแต่ด้วยภาวะที่วิกฤตแบบนี้
ครับ
ไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่ามันจะจบอย่างไรและจะจบเมื่อไหร่ตรงนี้ค่ะภาวะวิกฤตตรงนี้ค่ะที่การทำงานของรัฐบาลเองนะคะน่าจะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อันนี้มุมหนึ่งเราต้องยอมรับนะคะท่านว่ามันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากอยู่แล้วด้วยความที่คนไม่สบายใจวิกฤตสำคัญคือวิกฤตของจิตใจของคน
ผมว่าสิ่งที่เราต้องรับฟังนะครับรับฟังไม่ปฏิเสธเลยคือ
ที่อยู่ในประเทศตรงนี้ท่านอยากจะ บอกยังไงค่ะ
ความกลัว ความสับสน
อืม
ความไม่มั่นใจ
ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องมาบอกว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยได้ทำทุกอย่างต้องบอกทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้มีการเสียชีวิตต้องใช้คำว่านโยบายคือเท่าไหร่เท่ากัน ทำอะไรก็ได้ที่รักษาชีวิตของคนไทยควบคุมการโรคระบาดไว้ให้ได้นะครับ อย่างอื่นเอาไว้ทีหลัง ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีตังค์
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีอุปกรณ์มีครบแล้ววันนี้ก็ได้รับรถพระราชทานมาหลายสิบคันมาก ที่ไปตรวจเชื้อในเชิงรุกนะครับแต่ประเด็นอยากให้เข้าใจตรงนี้นะครับว่า วัคซีนเนี่ย ถามว่าเอ๊ะรัฐบาลประมาทไหมกาดตกไหมไม่เอาวัคซีนมาให้พออย่าลืมว่า
ไม่เอาไม่พอไม่เร็วแบบนี้นะคะนี่คือความต้องการ
ครับประเด็นคือว่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ยวัคซีนที่ผลิตทั่วโลกนะครับทั่วโลกมีแค่5เจ้า5ประเทศ
ค่ะ อืม
รัสเซีย
ค่ะ
อังกฤษนะครับสหรัฐอเมริกาจีนแล้วก็ทางยุโรป
ค่ะ
5เจ้าแล้ว5เจ้านี้เขาก็มีกำลังผลิตจำกัดพอสมควรเวลาคุณผลิตวัคซีนคุณไม่ได้หยิบจากอากาศนะคุณต้องมีวัตถุดิบ ไปผลิตวัคซีนแล้วก็โรงงานที่เขาผลิตวัคซีนก็มี แต่วันนี้เนี่ยเนื่องจากทั่วโลกถึง98ประเทศเนี่ย มันระบาดรุนแรงพร้อมกันหมดวัคซีนก็ขาดแคลน
ค่ะ
พอวัคซีนขาดแคลนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่า คุณมีสตังค์ คุณเดินไปเซเว่นแล้วคุณก็ซื้อวัคซีนมาฉีดเองหรือให้หมอฉีดมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะวันนี้มันกลายเป็นว่าวัคซีนฉุกเฉิน เพราะเป็นโรคระบาดใหม่เมื่อเป็นวัคซีนฉุกเฉินแล้วหมายความว่า เขาไม่รับความเสี่ยงคือจะขายให้รัฐต่อรัฐ เพราะวัคซีนตัวหนึ่งเนี่ยกว่าจะผลิตมาฉีดในคนได้เนี่ย ตามวงจรปกติใช้เวลา 10 ปี
ค่ะ
แต่นี่ใช้เวลาเพียงแค่10 เดือนเอามาฉีดฉะนั้นวัคซีนทุกตัวจึงมีความเสี่ยง
อืมอันนี้หนึ่งนะคะคือความเสี่ยงอยู่แล้ว
นะครับแล้วก็วัคซีนก็จะไม่สมบูรณ์เพราะมีความเสี่ยงเพราะคุณใช้เวลาทดลองจาก10
ค่ะ
ปีเหลือแค่1 ปีเท่านั้น
ค่ะ
พอวัคซีนมีความเสี่ยงปั๊บผู้ผลิตทั้งหลายก็บอกว่าจะไม่รับความเสี่ยงนี้ ความเสี่ยงนี้รัฐบาลชุดไหนซื้อให้รับไปเอง
อ๋อนี่ค่ะพ็อยนต์ตรงนี้สำคัญนะคะ
นะครับ สำคัญครับ
คือรัฐบาลจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบความเสี่ยงเหล่านั้นขึ้นเอง
ครับ แล้วก็บริษัทเขาก็ตัดความรับผิดชอบทาง เชิงแพ่งนะครับเขาจะไม่ขายตรงให้กับรัฐบาลไหนก็ตามจะต้องให้รัฐบาลที่สังกัดอย่างอังกฤษเนี่ยรัฐบาลอังกฤษต้องขายให้กับรัฐบาลไทย เขาจึงจะมาเซ็นสัญญาได้
ค่ะ
รัฐบาลสหรัฐต้องขายกับรัฐบาลไทยจึงจะเซ็นสัญญาได้รัฐบาลจีนต้องขายให้กับรัฐบาลไทยจึงจะเซ็นสัญญาได้ทำให้คนไทยเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเยอะ ทำไมไม่เซ็นสัญญารีบเอาวัคซีนมา
ขั้นตอนทำไมมันยุ่งยากจัง
เพราะว่ามันต้องเป็นรัฐต่อรัฐ
อืม
นะครับเพราะว่าแล้วก็ในสัญญาเนี่ยที่ความเหนื่อยที่ประชาชนไม่ค่อยรู้ก็คือเซ็นสัญญาซื้อจริงสมมุติว่าซื้อ10 ล้าน โดส10 ล้านเข็ม
ค่ะ
แต่ประเด็นปัญหาคือ วันกำหนดส่งมอบไม่ระบุครับ
อ๋อนั่นหมายถึง
แล้วก็ไม่ระบุแถมยังบอกว่าถ้า กำหนดส่งมอบภายในเวลา1 ปี
ค่ะ
ภายในเวลา1 ปี แต่ว่ารับปากด้วยวาจาว่าเดือนนั้นมาเท่านี้เดือนนี้มาเท่านั้นแต่ว่าภายใน1 ปีเนี่ยส่ง10 ล้านโดสแล้วในสัญญาก็ยังมีอีกว่าถ้าไม่ส่ง ไม่ต้องรับความผิดทางแพ่ง
โอ้โฮอันนี้ค่อนข้างจะยากเป็นคู่สัญญาที่ค่อนข้างจะ
นะครับ แต่ว่า
มีความยืดหยุ่นเหรอคะท่าน
คุณไม่มีทางเลือกเพราะว่า ตลาดวัคซีนอยู่ในมือผู้ขายอำนาจอยู่ในผู้ขายหมด
ค่ะ
ผู้ซื้อคือ รอ ความกรุณาจากทางนั้นพอถึงตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็บอกว่าวันนี้หนีความจริงไม่พ้น ว่าใครจะซื้อวัคซีนได้มากน้อยเนี่ยอยู่ที่อำนาจการต่อรองระหว่างประเทศ
อืม
ประเทศไทยมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน คนอื่นมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็เชื่อว่าตรงนี้เป็นโชคดีของประเทศไทย ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีมายาวนานนะครับ กับสหรัฐอเมริกากับประเทศจีน
ค่ะ
กับประเทศรัสเซียนะครับ แล้วก็ประเทศอังกฤษ
อืม ค่ะ
ก็ต้องยอมบอกด้วยนะครับคือเรื่องราชวงศ์ก็มีส่วนสำคัญนะครับความสัมพันธ์อันนี้ประเทศอังกฤษมีราชวงศ์ประเทศไทยมีราชวงศ์
นี่นะ ค่ะ ค่ะ
และความสัมพันธ์รัสเซียกับไทยเนี่ย ไม่ใช่มาตอนมีพรรคคอมมิวนิสต์นะครับมีตั้งแต่พระเจ้าซาร์
ค่ะ ค่ะ
มาถึงประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
สหรัฐก็ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ประสูติที่นั่นแล้วก็เสด็จประพาสก็มีความสัมพันธ์อันดีฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าคนไทยโชคดีนะครับ อำนาจการต่อรองประเทศเนี่ยก็มีแบบ เป็นมือที่มองไม่เห็น
ค่ะ
นะครับหนึ่ง จีน ก็บอกว่าประเทศไทยเป็นมหามิตร
ค่ะ
ก็ขายวัคซีนให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆเลยจำนวนมากพอสมควร 2ของอังกฤษก็บอกว่านโยบายเขาไม่ค้ากำไรในช่วงนี้ ประเทศไทยสามารถซื้อได้เขาก็บอกว่าเอามาตั้ง โรงงานที่พระเจ้าอยู่หัว นะครับ ทรงสร้างไว้เมื่อก่อนท่านสิ้นพระชน
ค่ะ
ก็ใช้เทคโนโลยีของอันนี้และความเชื่อมั่นของโรงงานนี้ผลิตในประเทศไทยเอง
อืม
แล้วคนก็จะมองว่าเอ๊ะเมื่อผลิตในประเทศไทยเองแล้วทำไมไม่ฉีดไม่พอคนไทยมันมีข้อตกลงว่าถ้าเขาเอาหัวเชื้อมาให้แล้ว คุณผลิตให้ได้180ล้านโดส คุณเก็บไว้ได้60ล้านโดสนะอีก120คุณต้องกระจายในประเทศอาเซียน
อ
นะครับมันืเป็นข้อตกลงอย่างนั้น
ม ข้อตกลง
แล้วคนก็ถามบอกเฮ้ยยึดมันไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ฉีดคนไทยก่อนไม่ให้คนไทยตาย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราทำได้แต่ถามว่าวันหน้าพอมีวิกฤตมาใครจะเชื่อประเทศไทย
อืมมองเรื่องความสัมพันธ์ด้วยมองเรื่องความสัมพันธ์ด้วยมันอธิบายด้วยเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยอันนี้น่าจะช่วยตอบโจทย์นะคะว่าทำไมเนี่ยขั้นตอนกระบวนการต่างๆเนี่ยทำไมไม่ไวสักทีอันนี้น่าจะตอบโจทย์นี้ได้นะคะ
ใครจะคบกับเรา ถูกครับ ด้วยครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่ารัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจถ้าเมื่อมีปัญหาอย่างนั้นก็ไปหาวัคซีนทางเลือกกับวัคซีนที่เป็นวัคซีนหลักเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเซ็นสัญญาเพิ่มเติมวันนี้รัฐบาลไทยเวลาซื้อไม่เคยคำนึงถึงราคา ขอให้ส่งมาแต่ทุกคนจนมุมกันหมดคือผู้ขายไม่ยอมกำหนดวันส่งมอบ
อืมนี่เป็นปัญหาที่เราเจออยู่ในขณะนี้
นะครับ ครับ แล้วสิ่งที่ผมบอกเรียนไว้ว่ามันหนีไม่พ้นคืออำนาจต่อรองของประเทศในการได้ยามาอย่างหนึ่งอันที่สองที่เราโชคร้ายทั่วไปคือวันนี้
ค่ะ
มันมีดุลอำนาจ ของมหาอำนาจมันเปลี่ยน วันนี้วัคซีนที่ผลิตได้กลายเป็น เครื่องมือในการต่อรอง อำนาจ ดุลระหว่างประเทศ
ค่ะ
รัสเซียก็เป็นมหาอำนาจผลิต วัคซีนได้อังกฤษเป็นมหาอำนาจ
ฟังดูแล้วคือ สงครามเล็กๆสงครามเหมือนกันนะคะเสมือนสงครามเลย
ใช่ครับ สหรัฐก็เป็นมหาอำนาจผลิตได้ จีนก็เป็นมหาอำนาจผลิตได้ทุกคนเนี่ย ต้องการสร้างฐานพันธมิตรที่ใหญ่
ค่ะ
ก็ใช้วัคซีนเนี่ยเป็นตัวเจรจา
อืม
งั้นยากทุกประเทศครับแต่ผมยืนยันได้ว่าในทั้งหมดเนี่ยจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาจากถือว่าประเทศไทยก็ต้องเก่งโชคดีนะครับทั้งเก่งทั้งเฮง
ค่ะ
คือได้ทั้งของ สหรัฐได้ทั้งของอังกฤษได้ทั้งของจีน
ค่ะได้ของ แล้วก็จีนด้วย
และรัสเซียก็บอกว่าถ้าเอาจริงๆก็จะให้
อ๋อ
นะครับ
นี่ถือว่ายังเป็นความหวังของเราได้ อีกหนึ่งมุมค่ะเรื่องของวัคซีนนะคะท่านก็คือความมั่นใจค่ะ บางคนบอกว่าโอ้โฮมีผลกระทบแบบนั้นแบบนี้บางคนกังวลค่ะท่านตรงนี้ท่านอยากจะชี้แจงยังไงให้กับพี่น้องประชาชน
ผมชี้แจงไม่ได้เพราะผมไม่ใช่แพทย์
ค่ะ
เอาเท่าที่ผมอ่าน
ค่ะ
บอกวัคซีนหลัก
ค่ะ
3ยี่ห้อเนี่ย ซีโนแวคจีนแอสตราเซเนกาอังกฤษกับไฟเซอร์สหรัฐผลเข้ามาบอกแล้วว่าเมื่อ ผู้ใดฉีดครบ2เข็ม จะมีภูมิต้านทาน ของจีน
ค่ะ
93% อังกฤษ 94% สหรัฐ 96% ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เป็นของแพทย์เนี่ยแล้วคนไทยก็ ไม่มั่นใจว่าวัคซีนจีนเฮ้ยมันแย่มันไม่ดีเหรอแต่ผมถามว่าใครได้ดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไหมวันครบ100
ค่ะ
ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีนอ่ะ ที่เขาพาเลทกันทั้งนัวคนเป็นแสนคนไม่ใส่หน้ากากแม้แต่คนเดียว
อืม
แล้วเขาไม่มีปัญหาเลยแล้วถามว่า
ค่ะ
ถ้าเขา ไม่ดีจริงเขากล้าให้คนเขาไม่ใส่หน้ากากเหรอแล้วนั่งแบบนั่งเบียดอัฒจันทร์หมดนะครับเห็นไหมนั่งตบมือคนหนุ่มคนสาวคนแก่
อืม
แสนกว่าคนในจตุรัสนั้นอ่ะไม่มีใครเป็นอะไรเลย
อืม
งั้นเราไม่ต้องไปดูดูด้วยตาเปล่าถ้าสังเกตเห็นจะเห็นอย่างนี้เลยนะครับในขณะที่ประเทศอื่นในภาคภูมิภาคอื่นยังเห็นคนยังต้องใส่หน้ากากใส่อะไรที่ใครว่าแน่ๆเนี่ย ก็ตายหมดทุกประเทศ
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่ามีใครกล้าถอดหน้ากากแล้วคนอยู่เป็นหมู่มากไหมก็มีอังกฤษ ที่มีจัดฟุตบอลแล้วบอกว่าสนามจุ 100,000 คนแต่ให้เข้าได้เพียงแค่
ค่ะ
60,000 ยังต้องรักษาระยะห่าง
ค่ะ
ก็มีแค่นั้นแต่ของจีนนี่แสนคนไม่ใส่หน้ากากหมดเลยนั่งติดกันหมดเลยถ้าเกิดใครเห็นในทีวี อันนี้สำหรับผมคนธรรมดาผมบอกเฮ้ยไอ้นี่แหละเครื่องพิสูจน์
อืม
แต่ผมเชื่อว่าเชื่อมั่นได้ทั้งหมด
อืม
นะครับผมว่า1ฉีดดีกว่าไม่ฉีด2วันนี้สิ่งที่รัฐบาลทำคือพยายามหาวัคซีนมาให้ได้มากที่สุด ฉีดให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
วันนี้ปัญหาที่ฉีด ความพร้อมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลไม่มีปัญหา ปัญหาคือวัคซีนไม่ส่งมอบ ส่งมอบไม่พอคนก็บอกว่ารัฐบาลกาดตกไหมไม่ได้กาดตกครับ เพราะท่านจะดูเมื่อต้นปีเนี่ย เราไม่มีโรคระบาดเลย ยังไม่เข้านะครับเชื้อแรกที่มาประเทศไทยสายพันธุ์จีน
ค่ะ
เชื้อที่2สายพันธุ์อังกฤษมาวันนี้ที่เริ่มระบาดมากคือสายพันธุ์อินเดียซึ่งแพร่ไปทั่วโลก98ประเทศ แต่ประเด็นที่อยากจะบอกก็คือว่า วันที่ไม่มี เชื้อติดเนี่ยถามว่ารัฐบาล น่าจะเอามาตุนไว้นะ แต่ปัญหาอยากจะบอกให้ว่าวัคซีนมีอายุ ทุกอันถ้าคุณเอามาแล้วคุณฉีดไม่ครบอย่างญี่ปุ่นใช่ไหมครับทิ้งเป็นแสนเพราะว่าฉีดไม่ทัน
ค่ะ
ทิ้งเป็นแสนเพราะยาหมดอายุ แล้ววันนี้ก็มีบางประเทศมาเร่งขายให้กับพวกเราเพราะว่า เขาจะหมดอายุในไม่กี่เดือนนี้
อืม
ฉะนั้นถ้าการที่เอาวัคซีนมาตุนไว้ก็ตุนไม่ได้เพราะว่าอายุ การเก็บมันสั้นนอกจากนั้นแล้วเนี่ย มันจะมีวัคซีน2ประเภทจะไม่บอกยี่ห้อนะครับที่เราซื้อมาเป็นยาหลักเนี่ย สามารถจัดเก็บได้ง่ายในขณะที่ยี่ห้อที่แพงๆที่คนอยากจะฉีดเนี่ยต้องจัดเก็บอุณหภูมิต่ำกว่า จุดแข็งลบ60องศา
มันก็จะยุ่งยากกระบวนการจัดเก็บ
และ ประเทศไทยมันร้อน 40นะครับ
อืม
ถามว่าการจัดการแบบนี้มันง่ายหรือยาก
ค่ะ
ยากง่ายยังไงรัฐบาลก็ต้องทำนะครับแต่ทำในสิ่งที่ทำได้ก่อนง่ายก่อนเข้าถึงก่อนดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาซีโนแวคซีโนฟาร์มเนี่ย ทำได้เร็ว
อืม
เพราะการจัดการง่ายกว่า
ค่ะ
กับระบบอีกอันหนึ่งที่ คนอาจจะเชื่อว่าดีแต่ว่าระบบการจัดการที่ยากก็ไม่ได้ย่อท้อวันนี้ก็สั่งมาแล้วเพียงแต่นั่งรอว่าเมื่อไหร่วัคซีนจะมาหมอกับพยาบาลเนี่ยเอาตั้งเข็มรอแต่วัคซีนมันไม่มา
<chuckles> ค่ะค่ะน่าจะได้คำตอบหลายๆคำตอบนะคะแทนใจกับพี่น้องประชาชนในวันนี้นะคะวันนี้นะคะช่วงท้ายนี้ค่ะเวลาสั้นๆตรงนี้ท่านอยากจะพูดอะไรกับกลุ่มเปราะบางค่ะในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ครับ ผมอยากจะบอกว่ารัฐบาลนั้น
พัฒนาสังคมค่ะ
รับฟัง แล้วก็ห่วงใยทุกคนนะครับ รัฐบาลนั้นได้ยินเสียงที่ท่านพูดท่านตำหนิ น้อมรับบทจะไม่หนีความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นแต่ขอให้รู้ว่าตั้งแต่นายกรัฐมนตรีมา รัฐมนตรีทุกคนนะครับ เราบอกว่าเท่าไหร่เท่ากันรักษาชีวิตคนไทยรักษาสุขภาพคนไทยไว้ให้ได้และประเทศไทยต้องไปต่อหลังจากนี้ครับ
ค่ะชวนพี่น้องมองบ้านเมืองนะคะน่าจะตอบหลายๆคำถามคาใจของพี่น้องประชาชนในวันนี้ได้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้ท่านได้รับวัคซีนแล้วหรือกำลังรอวัคซีนอยู่ท่านอย่ากาดตกนะคะอย่ากาดตกเราย้ำกันอย่างนี้เลยนะคะเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆรักษาระยะห่างแบบนี้นะคะหรือเป็นไปได้งดเว้นการเดินทางนะคะระหว่างจังหวัดต่าง
ครับ รักษาระยะห่าง แล้วก็งดเว้นการอาหารร่วมกัน
การทานอาหารร่วมกันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะขอให้ทุกท่านห่างไกลจากโควิด
ครับ
-19 ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
Audio preview.
Audio.